เรามาทำภาษาใบ้กันดีกว่า ไม่ทำงานเหรอ โอ้มีผู้หญิงมาดู ชอบ ชอบให้ผู้หญิงมาดู มาซื้อพวงมาลัยปะวันวันเกิด วันนี้วันเกิด คุณแม่ ให้ดูหน้าสักหน่อย ฮึชวบฮึชวบหน้าเหมือนกันหรือเปล่า หน้าเหมือนกันหรือเปล่า ไม่เหมือนหรอก ไม่เหมือน เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร อืม เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นพี่โจโจ้บอยเลยอะอ๋อหรือเปล่า มีคน <laughs> มามาบอกว่า hi หน่อย hi
ไฮ
hi แล้วก็มีคนบอกว่า happy birthday mom
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า ให้คุณแม่สอนภาษาเหนืออีก แล้วมาให้หนูพูดประโยคยาวๆ โอเคไหม
บอกแม่ สุขสันต์วันเกิดเจ้าแม่จ้ะ
<laughs> สุขสันต์สุขสันต์วันเกิดเจ้า โอ้ยขอบคุณค่ะพี่แม็ก สุขสันต์วันเกิดเจ้า อีแม่ ใช่ไหม อีแม่ใช่ไหม
อุ้ย <laughs> แม่ก็พอแล้ว
แม่ก็พอแล้ว สุขสันต์วันเกิดเจ้า บอกว่า สุขสันต์สุขสันต์วันเกิดเจ้า แล้วมีอะไรอีก Where are you going ค่ะ ไปทำงานค่ะวันนี้ productive สุดๆเลย ไม่เลือกงานไม่ยากจนหรือเปล่า ขยันหรือเปล่า ต้องขยันนะไม่งั้นจนนะ ไม่มีตังค์ใช้
พูดเบาๆแล้วเขาได้ยินเหรอ
พูดเบาๆแล้วค่ะได้ยินเหรอหมาม้ายังได้ยินเลย คนอื่นจะไม่ได้ยินได้ยังไง คุณแม่สอนหนูพูดอีกอยากพูดอะ
กำลังจะไปทำงานเจ้า
กำลังจะไปทำงานเจ้ากะ เอาอีก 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 เอาอีก
อู้อย่างเดียว
อู้อย่างดีอะ
อู้อย่าง
อู้อะอย่างดี อู้อะอย่างดีอะ โอ้ยอย่างดี วันนี้มีขนตานะคะ ก็เลยสวยหรือเปล่า
อืมอืม
แต่คนชอบให้หน้าสดแต่หนูไม่ชอบ เห็นไหมทุกคน ลิปกลอส มันกลอสมากติดเลย คุณแม่พูดอีกอยากพูด
อืม อยากอู้
อยากอูอีหยัง
อยากอู้ไออยาก
อุ๊ยสาลี่ สวัสดี ไฮ สวัสดีเพื่อน อุ๊ย ได้ไก่อีกแล้ว หนูได้ไก่ หนูได้ไก่อีกแล้ว อุ๊ยพี่โจจะบอกขอบคุณค่ะ ได้ทั้งสวนซากุระเลยเหรอ หนูชอบมาก หนูก็จะ หนูชอบมาก หนูก็จะให้คนอื่น อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ อันนี้คือเป็ดเหรอ <laughs> สาลี่ เปย์เก่งนะ อยากขึ้นแรงใช่ไหม เปย์เก่งนะ มีคนขอดูหน้าคุณแม่ three two สองวิพอนะ three two one one นี่เป็นไง วันนี้มาลุคซีโอโอ้ใช่ค่ะวันนี้เป็นบอสค่ะ วันนี้เป็นบอส วันนี้เป็นบอส อุ้ยพี่เกรย์มีอีโมจิหนูคนเดียวเลย สวัสดี say hi มามา
สวัสดีลูก
สวัสดีลูกวันนี้ เดี๋ยวนี้ซาลี่เปย์หนูเยอะมาก เปย์หนูเยอะ สองวิผ่านไป คุณแม่ดูใจดีใช่ คุณแม่ โอ้ยขอบคุณสาลี่ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อน คุณแม่ค่อนข้างที่จะอารมณ์เย็นมาก หนูจะเหมือนคุณพ่อเลย วิวัฒน์
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ยอม ทำไม มันทำไม หนูไม่เข้าใจเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ No I don't get it ทำไมหรอฮะมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ พี่ตาก็จะครับ อืม ครับ ผมอีกแล้วครับ อืม ผมอีกแล้ว พี่ตารับจบตลอด คนเหนือใจเย็น คนเหนือใจเย็นค่ะ หนูคิดว่านะ เพราะว่าตอนที่ไปเชียงราย ทุกคนแค่พูดก็แบบดูใจเย็นมาก วิธีการพูดนะ โอ้โหสิบดอกสิบเอ็ดสิบสองสิบสี่ดอกสิบหกสิบแปดแล้ว โอ้โหสาลี่ มันจะหยุดที่ตรงไหน มันจะหยุดที่ตรงไหน มันจะหยุดที่ตรงไหนฮะ ถึงหนึ่งร้อยหรือเปล่าถึงหนึ่งร้อยหรือเปล่า อ้าวหยุดแล้วเหรอ สาลี่ แค่นั้นจริงๆเหรอ หมดพอดี มันแค่นั้นจริงๆเหรอ แล้วก็ <laughs> พูดช้าเพราะว่ามันหนาวเหรอคะ แต่ว่า จริงๆวันนี้ต้องไปถ่าย แบบเป็นแบบคลินิกพรีเซนเตอร์หรอไม่รู้อะ แต่ว่า หนูหน้าแพ้อยู่ทุกคน หนูทำยังไงดี หนูเป็นแผลตรงนี้ แล้วก็เป็นแผลตรงนี้ แล้วหนู makeup อะค่ะ หนูทำไงยังยังไงดีล่ะ หรือว่าเขาขอเขาฉีดโบท็อกซ์ใช่ไหม วันนี้จะไปที่ วันนี้จะไปที่ Dermatige นะคะ เป็นคลินิก ของคุณหมอที่ เอ่อ ดังๆใน TikTok เลย Dermatige นะคะ จริงๆ คลินิกเข้าเยอะมาก แต่หนูเลือกแค่อันนี้ เอ่อ คุณพี่เขาเอาแบบ list มาให้เลือกใช่ไหม หนูอะจิ้มแค่อันนี้เท่านั้น อันอื่นปัดทิ้งเลย Dermatige นะคะ Dermatige สวัสดีครับน้อง สวัสดีค่ะ คุณพี่ ขอบคุณค่ะพี่รูบี้ สรุปพี่รูบี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะ เห็นว่าพูดค่ะบางครั้งอะ กำลังจะไปที่ <laughs> กำลังเขาเขาไม่จ้างแล้วนะ กำลังจะไปที่ Dermatige ค่ะ พี่ Aloha Hello โอ้ subscribe เหรอ พี่โลโซ ทุกคนอย่าลืม subscribe อีโมจิหนู สติกเกอร์หนูจะได้มาใช้แล้วหนูก็จะมาไลฟ์บ่อยๆเลย มาคุย รีวิวฉีดปาก หนูว่าไม่เคยฉีดฟิลเลอร์ทั้งชีวิตนี้ ทั้งหน้านี้ไม่เคยฉีดฟิลเลอร์ฉีดแค่
นี่เขาข้ามสะพานมาหรือยังใหม่
โบท็อกซ์ตรงนี้เท่านั้นใช่ไหมคะ ที่ฉีด อ๋อ แล้วก็เคยฉีด fat แต่ไม่ได้ช่วยแต่ว่าฟิลเลอร์ปากที่ฉีดก็คือ
อ่า ข้ามไปกับบะเมินลำก่อน
อันนี้คือมันมันมันหายแล้วนะคะ อันนี้คือหนูแบบเขียนเอา แล้วก็ทาลิปกลอสนะคะ แต่ว่า ตอนที่ฉีดรู้สึกว่ามันฉ่ำมาก คือมันยังเหลืออยู่นิดนึงมันไม่ค่อยเห็นแล้ว
อ๋อพี่น้อยถึงรู้แล้วกัน
แต่ว่าตอนที่ฉีดรู้สึกว่าอุ้ยชอบมากเลย
อืม
แต่เจ็บมากทุกคน หนูจะบอกว่า เจ็บมาก คือมันเจ็บเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ ฉีด ฉีดแบบยาชา ฉีด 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 จบ มันไม่ใช่นะทุกคน เพราะเขาแบบ เอ้ย พูดได้หรือเปล่า มันแบบ ฉีดเข้าไปอีก ฉีดเข้าไปอีก แทงอีก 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 ไปแล้วก็แค่จะเมื่อไหร่จะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะหยุดอะ เมื่อไหร่จะหมดสักที หนูเจ็บ มันเจ็บทุกคน หนูว่าหนูเจ็บ แล้วก็ บวมมากหลังจากที่ทำก็บวมมาก บวมแบบ เหมือน ไม่ใช่อยากสวยต้องทน อุ๊ย ขอโทษค่ะ อยากสวยต้องทน หนู ฉีดเสร็จก็คือบวมมาก เป็นคนที่ช้ำและบวมง่ายมาก เพราะว่าหนูทานคอลลาเจนอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ เหมือนเขาบอกแบบเส้นมันเดิน เอ้ย เลือดเดิน แล้วก็พอฉีดเสร็จก็ สามสี่วันคือช้ำช้ำแบบไม่ใช่ช้ำแบบเขียวๆนะมันดำแล้วหนูต้องไปถ่ายด็อกเตอร์ด็อกเตอร์พง ต่อแล้วตอนที่หนูไปหน้าสดเขาก็ตกใจมาก <gasps> What happened แบบเขาแบบไม่ไม่รู้เขาคิดว่าแบบไม่ตรงปกหรือเปล่า พอตอนนั้นก็แบบไปฉีด ไปทำหน้าแบบฉีดหน้า แพ้ค่ะก็ต้องไปฉีดแล้วก็เป็นช้ำเต็มหน้าเลย ดำดำดำแบบเป็นรอยอะ แล้วก็ตรงนี้ก็ช้ำไปครึ่งปากอันนี้เลยช้ำทั้งหมดตรงนี้เหมือนโดนต่อยปะเนี่ย พูดเบาเพราะว่า เขินอะอยู่บนรถหลายคนฟังอะ เสียงเบาเหรอ
เหมือนกระซิบคุย
กระซิบแบบโอ้ไม่ไม่กล้าเอ้ยพี่นาตอบขอบคุณค่ะ หนู ไม่ได้ยินเหรอ <gasps> พูดไปตั้งนานไม่ได้ยินได้ยังไง จริงเหรอทุกคนเพราะว่าหนูอะ หนูว่าหนูพูดดัง
เสียงในลำคอนะ
เสียงในลำคอเหรอ blush ที่ใช้คือ Rare Beauty ค่ะของ Re Selena ค่ะ ต้องเบาค่ะอยู่บนรถ มีหลายคนอะมันเขินอะดิ
หนูเอาหูฟังมาปะ
ไม่ได้เอามา
ตายแล้วลืมเอามาทำไมดีเนี่ย
เอามาดูไลฟ์เหรอไม่
ไม่ใช่แม่ดู แม่ดู
คือว่าเสื้อใหญ่มากวันนี้ อ๋ออันนี้ของ Room Rin นะคะ Room Rin search ใน TikTok ได้อันนี้ตอนแรกจริงๆแล้วเป็นเสื้อที่ หนูซื้อเองหนูสั่งซื้อเอง แล้วพี่เขาก็เห็นว่าหนูซื้อเขาก็เลยขอให้หนูรีวิวแล้วเขาก็จ้างให้รีวิวนะคะ สวยมากจริงๆแล้วมีอีกเยอะที่จริงๆแล้วหนูเห็นใน TikTok แล้วหนูรู้สึกว่า สวยมากเลยอะ อ๋อแม่ดูอยู่ ชอบมากเลยแบบสไตล์ Room Rin พี่เขาพี่ลี่นะคะคุณลี่ ทำดีมากแล้วก็ผ้าดีมากๆจริงๆค่ะ มีหลายสไตล์เลยอันนี้อาจจะดูโตนี่เป็นคอลเลกชันใหม่ที่ไม่รู้ออกหรือยังแต่ว่า ก่อนหน้านี้จะซื้อแบบคอลเลกชันที่ดูวัยรุ่นกว่านี้
ทำเราสวยขึ้น
ใช่ ยังไม่ได้ลงให้เลย ขอบคุณค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ so cute บอสใหญ่เหรอไม่ใช่บอสใหญ่เลย พี่ทาทา ฮัลโหล ไปไหนคะพี่อุ้ย หนูเป็นพี่จริงๆเหรอคะ หนูกำลังจะไป Dermatage ค่ะขอบคุณค่ะพี่ธนุคิม หรอใส่แล้วก็ดูแพงหนอทุกคน จริงหรือเปล่า ใส่แล้วก็ดูแพง เพราะอะไร มันมีคนแบบขอไลฟ์ก็ไม่กล้าเลย มันมีคนแบบขอไลฟ์ก็ไม่กล้าเลยเฮ้ยทุกคนไปดูวิดีโอล่าสุดที่หนูลงนะหนูลงได้เปิดแต่ทุกคนไปไลค์ให้หน่อยนะคะ ปั่นวิวให้หน่อยนะ ถ้าวิวเยอะก็จะเอาคลิป day one ออกมาหรือเปล่า ใช้ลิป Fenty Beauty ค่ะ เป็นลิปที่ใช้ตลอดแล้วก็ไม่เคยนอกใจ เป็นลิปกลอสของ Fenty ของ Rihanna นะคะทำดีมากเลยอะให้ดูได้ นี่กักอยู่นะคะ สักครู่ทุกคน แต่มันจะเป็นแบบ เป็นแบบ อุ้ย เอาหาย เฮ้ย หายไปแล้ว อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ ตื้อดูตื้อดูทุกคนแคปเร็ว เขาจะย้ายเขาจะได้ยอดขายจากไหนจริงๆเขามันดังมากเลยค่ะลิปลิปเขา มันดังมากเดี๋ยวไปนึงลิปเขามันดังมาก
อ่ะถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ
Fenty Beauty นะคะ เออจะใช้สี Fenty Glow กับ Fussy and Heat ถ้าเขียนว่า Heat แปลว่ามันจะพลัมปากให้ให้ปากแบบใหญ่ขึ้นนิดนึงจะๆแบบจะยิบยิบตรงปากนิดนึง
แล้วเราต้องไปตรงไหน
อุ้ยถึงแล้ว มันอยู่ข้างหลังไม่ใช่ตรงนี้นะ มันอยู่ข้างหลัง
เอ้า เข้าด้านหลังเหรอ
ใช่
แล้วต้องไปจอดตรงไหนอ่ะ
อ๋อเราทำไมเราพี่สามารถไม่ดูแมปหรอ
อ้าวมาไม่ได้เปิดแผนที่เหรอ
อ๋อไม่ได้ส่งให้ผมนี่
จอด ส่งสิบอกว่าส่งไปแล้วเธอชิดซ้ายก่อนปะชิดซ้ายแล้วก็ดูก่อน
ส่งเหรอ
ตีกันแล้วเฮ้ยขอบคุณค่ะ
บอกว่าเมื่อวานส่งไปแล้วชิดซ้ายเปิดแผนที่กัน
น่าจะตรงเข้าไป ไป Dermatage ค่ะ วันนี้ขนตา on fleek มาก อุ๊ย หลุด หลุดหรือเปล่า พี่นิกกี้ Hi ด้วยขนตาสะพรึงนะคะวันนี้ อืม
อืม
อ่าโทรมาแล้ว
ว้ายสายแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ครับนายครับ
อ๋อพี่นิกกี้บอก
โอ้กำลังจะถึงส่งน้องเลยครับ
พี่นิกกี้ไม่ทักไลน์คุณแม่ไปหรอก
ทักแล้ว
อ๋อทักแล้ว
ครับครับ ครับ
พี่นิกกี้
ทัก
ครับ
ฝาก
แล้ว happy birthday แล้วค่ะ
Happy birthday.
Hi
แม่ครับ Happy Birthday ครับ
อ๋อ สวัสดี
Happy Birthday ครับคุณแม่ครับ
ค่ะลูกค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วทำไมวันนี้ขับรถอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
เพราะว่าไปเจอพี่เบียร์แล้วก็ลืมเอารถไป พี่เบียร์บอกว่านัดบอกให้เอารถมาด้วย พี่ก็โอเคก็เดี๋ยววนกลับไปเอา
อืม
อืมแล้วพี่ไมเคิลล่ะ
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย
ไมเคิลให้วนกลับไปหาพี่เบียร์แล้วพี่เบียร์เรากินข้าวอยู่ แต่ว่าบ้านพี่ จากร้านข้าวพี่เบียร์มันห่างกันแค่ นิดเดียวไง
อืม
อืม
มีคนเขียนว่า Mad Lit No Cap
สาขาเอ่อสามเซ็นทรัล
อืม
สามเซ็นทรัล
เอาตำแหน่งไหม
วันนี้พรุ่งนี้จอดรถหน้าบ้านจอดรถยากมากเลย
ก็จะเป็น แบบไลฟ์
กำลังเกิด
นี่หนูไปไหนไปเทิร์นแบบอ่ะ
No ผิดวันแม่
อืม
เอ้าหนูไปเทิร์นแบบป่ะวันนี้
ไม่ใช่
ยี่สิบเจ็ด
อ๋อ
ยังไงอะไร
อ้าวแล้วหนูไปไหนอะ
มันไหนกันแน่นี่
ที่ที่ส่งไปเดี๋ยวนะ
มามาดูแลนะตุน นะตุน
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่รู้ละ
ต้องย้อนออก
ฮะ
ย้อนกลับ
ไม่ใช่นี่มันเดินตกใจหมดเลยหนึ่งนาทีขับรถตรงตรงไปค่ะ ตกใจเขียนว่ายี่สิบสองนาทีอะ
เอาแล้วหนูไปไหนกับคุณแม่
เซ็นทรัลอีสต์วิวค่ะลูก
มันอยู่ในเซ็นทรัลใช่ไหมแต่
อ๋อแล้วอ๋อแล้ววันนี้ไปทานข้าวกับน้องๆไหมครับแม่
ไม่
อ่า
ฉันมาทำงานค่ะคุณพี่
มา มาทำงานค่ะมาทำงาน
โอ้ทำงานเลยเหรอ
ฮะ
โอ
หอห้อ
ปักหมุดได้ยัง
คุณพี่ไม่ฟังหนูเลย
ฮะเธอเห็นปะ
พี่นิกกี้ระวังนะขับรถระวัง
พี่หลงวันเลยขนาดวันถ่ายหนังพี่ยังหลงเลย
หนึ่งนาทีนะ
อ๋อ
อันนี้เธอเดินดีกว่า
พี่นิกกี้
อ้าวพี่ไปดูปะ
ขับรถก็ดูทางไม่ใช่เล่นโทรศัพท์จ้า
อ๋อโอเคจ้าบ๊ายบายจ้า เอฟ ซี สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะไปสายแล้ว เราจะไปสายแล้ว
มันใช่เหรอลูก
เบบี้นิกกี้ โอเคทุกคนหนูก็ไปแล้วล่ะหลง
หลงแล้วค่ะหลง
เรามาโทรหานักตุนไหมอะ ไม่ไม่ได้เข้าอีสต์วิวนะคะ
หมัดหมัดมันได้เข้าอีซิวนะ
ต้องออก
ออจะออกแหละ โอ้ออมยาวเลย
สายเลย โดนด่าแน่ๆเลย
หัวใจหัวใจในเส้นทันมาก่อน
เออปิตัวต้องตุด
บาย